ฮัลโหล ก็ขอสวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะคะ ก็อยู่กับ Srislot นะคะวันนี้ โอเคมาวันนี้เราอยู่กันกับเกมที่นานมาแล้วไม่ได้เล่นนะ คลีโอพัตรานั่นเอง เป็นเกมที่ เมื่อก่อนเนี่ย ฮิตมากนะคุณผู้ชมเกมเนี้ย แตกง่ายนะ แล้วก็พอเกมใหม่ๆมาก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ ตอนนี้เราก็ลองกลับมาเล่นกันดู ก็พกทุนมาเยอะคุณผู้ชม 15,000 เกมนี้ต้องทุนเยอะๆอย่างนี้แหละ ก็ซื้อ feature buy ไปด้วย ก็ไม่ได้เล่นนานจนไม่รู้ว่ามันอัปเดตไป กี่รอบแล้วนะ ไม่รู้ว่าอัปเดตขึ้นเนี่ยคือ จะแจกหรือจะแดกกว่าเดิมนะคุณผู้ชม มา ซื้อ free spin ก่อนเลย bet 20คุณผู้ชม โอเค scatter เสี่ยงทายกันหน่อยไหม นิดหน่อย นิดหน่อย เขียว โอเค โอ้โห เกือบเกือบ โอเค น่าบวก4น่าจะรอด น่าจะรอดไหมนะ รอดแหละ นานๆทีมาเล่นต้องรอด โอเคได้ แจ๋วเลย มาคุณผู้ชม 10 สปิน เริ่มที่คูณ4 แจ๋ว เปิดมาแจ๋วเลย ไหลหน่อย โอเค สวยพี่ เฮ้ย สวยคุณผู้ชม ตัวนี้ก็ค่อนข้างแพงนะ โอเคหมด ถือว่าได้อยู่นะ 1,764 ซุปเปอร์ ฟืบฟืบฟืบ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้แน่ ถ้าได้ตัว scatter มาขั้นเนี่ย ไม่ได้แน่ โอ้ย นี่แหละสวย เขาปีกนก อันนี้ก็ได้คูณ45แล้วคุณผู้ชมสวย มา โอ้ย เลยไปตัวหนึ่ง รู้สึกว่า ทรงค่อนข้างสวยนะคุณผู้ชมสำหรับการซื้อฟรีเกมรอบนี้ของคลีโอพัตรานะ เค6996เลขสวยเลย แค่นี้ก็คุ้มแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าเราซื้อ ฟรีเกมไปแค่ 1,500 นะกำไรเน้นๆแล้วตอนเนี้ย เค หมื่นแล้วอ่ะคุณผู้ชม มาเหลือสปินอีก2รอบ คุ้มจัดๆนะคุณผู้ชมรอบนี้การซื้อสปินรอบนี้ ยาว ก้าวมายาวแน่ ยาวแน่ๆโอ้โห โอ้โห กำไรหมื่นกับอีก100คุณผู้ชม เน้นๆเลยนะรอบเนี้ย โอ้โหสุดจัดคลีโอพัตรานะไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะ มาคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่ง ทุนเราก็เยอะอยู่ เอาเท่าไหร่ดี แต่รอบนี้ลังเลคุณผู้ชมว่าเราจะ เสี่ยงทายไหมนะ ว่าจะหมุนตัวเขียวๆนี่ไหมนะ เพราะว่าตาเมื่อกี้ ก็ตกเขียวไปแล้ว สักหน่อยสักหน่อย นั่นไงคุณผู้ชมโอ้โหพูดไว้ไม่มีผิดเลยนะ นี่ มา เพิ่มเบ็ดอีกนิดหน่อยแล้วก็ พอเป็นเคล็ด มาไม่ดำแน่ ไม่ดำแน่ เออนี่ไงคลีโอพัตราต้องเป็นอย่างงี้คุณผู้ชมเล่นสลับกันนะ โอ้โห แกทำให้ฉันดูแย่ โหคุณผู้ชมอุตส่าห์บอกไปนะ มา 3,700 เลยเป็นไง ก็เสียมา2ตาก็ต้องเพิ่มเบ็ดขึ้นนะคุณผู้ชม เขียวไม่เขียวอยู่ไม่ได้โอเค จัดนั่นแหละนั่นแหละสวย นั่นแหละสวย โอ้ยโอ้โหย โหยเสียวไส้คุณผู้ชมนิดเดียวเองนะเกือบตกดำ โอ้ สวยตัวแพง สวยตัวแพงนี่แหละนี่แหละ สุดยอด โหยหมดแล้ว เนี่ยคุณผู้ชมพอ เบ็ดเยอะๆไม่ค่อยจ่าย เดี๋ยวรอไปดูตรง2รอบสุดท้าย เฮ้ย เออนี่ก็ได้ โอเค น่าจะยาวน่าจะยาวน่าจะไหลยาวคุณผู้ชม นั่น แจ๋ว บอกเลยว่ายาวโอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 สวย ก็กำไร10,000เหมือนเดิมคุณผู้ชมรอบเนี้ย ยังได้อีกยังได้อีก อีกรอบนึงโอ้โหจบแล้ว ไม่เป็นไรคุณผู้ชมกำไร โอ้โห พอแล้วคุณผู้ชม โอเค ก็ สำหรับเกม คลีโอพัตรานะ ไม่ได้เล่นนานก็ กลับมาเล่นอีกทีนึงก็ไม่ทำให้ผิดหวังคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะ มันแตกแล้วไม่อยากให้มันดูดกลับคืนสำหรับวันนี้ศรีสล็อตก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ